คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม อ่าวันนี้ก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะวันที่สองก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาสรุปผลของเมื่อวานกัน สำหรับผลของเมื่อวานครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม แอดให้เด่นหกรองสามครับผมสามตัวหกหกสี่กับศูนย์สามสี่ สองตัวหกสองหกสี่หกหกสามศูนย์สามสี่นะครับต่อกันศูนย์สี่ผลปรากฏว่าพิเศษครับพิเศษออกศูนย์สามเจ็ดกับสองสามครับ ได้แค่วิ่งรูดสามนะครับผมวิ่งรูดสามล่างบนเลยครับ ให้ศูนย์สามสี่เนาะออกศูนย์สามเจ็ดเสียดายครับเกือบโดนสามตัว ปกติครับผม ศูนย์สามหนึ่งกับเก้าสองก็ได้แค่วิ่งรูดสามนะคะ ศูนย์สามหนึ่งอีกแล้วครับไม่เข้าศูนย์สามสี่เลยเนาะ ให้ศูนย์สามสี่ไป วี ไอ พี ครับผมเจ็ดเก้าเก้ากับเก้าสี่อันนี้หลุดครับผม ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ทำได้แค่วิ่งรูดครับวิ่งรูดสาม สามเด้งนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับนอยรวมครับนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งรองศูนย์เด่นสามตัว เด่นสามตัวห้าหนึ่งสี่ครับผม รองสามตัวเป็นเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะนำห้าหนึ่งสี่กับเก้าศูนย์ศูนย์มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหนึ่งครับเด่นสามตัวห้าหนึ่งสี่ตัดสองตัวได้หนึ่งสี่ครับผม หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะครับ รองครับรองศูนย์รองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์ครับตัดสองตัวได้ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นศูนย์สองด้วยนะครับผมเพราะว่าศูนย์สองตัว ศูนย์เก้าครับผม สุดท้ายเลยเป็นตัวกันครับตัวกันก็จะมาจากตัวกันชุดเด่นนะครับห้าสี่ ชุดรองไม่มีเพราะตัดหมดแล้วครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับน้อยรวมครับผมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองศูนย์ครับเด่นสามตัวห้าหนึ่งสี่รองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์ครับผม เด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับเด่นสามตัวห้าหนึ่งสี่รองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้ารองสองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้าตัวกันเป็นห้าสี่ครับ เด่นสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับรองสองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้าตัวกันวันนี้เป็นห้าสี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหนึ่งรองศูนย์ครับก็นำไปใช้ได้เลย ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม รับฟังรับชมกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็มีรัฐบาลไทยด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ